ทางนี้ครับทางนี้ครับ มองลุงเลยลูก ค่ะ
ไหนพี่บิวพี่บิวหันหน้ามาดูพ่อหน่อยลูก ยิ้มหวาน ยิ้ม ไหนดูกล้องดูกล้องดูกล้องที่ลุงเอกหน่อยเดี๋ยวนี่นี่ดูตรงนี้นี่ลูกหันหน้ามานี่หันหน้ามาหาพ่อ
อย่างนี้ครับ
ดูพ่อดูหน้าพ่อดูหน้าพ่อ ดูหน้าพ่อ เงยหน้าขึ้นนิดนึง <laughs> ไหนลูก นี่อ่ะกิ๊กมาดูนี่ พี่วิวมันร่วงลงมาลูก โอ้มันร่วงลงมา
สวยไหมคะ
เราเนี่ยมาดูอะไรเนี่ย
มาดูโคมค่ะ
มาดูโคมใช่ไหม
สวยไหมลูก
แล้วโคมอยู่ตรงไหน
โคมอยู่ตรงนู้น
นู้นใช่ไหม นี่โดรนลูก เครื่องบินน้อยลูก เห็นไหมลูก พี่ไปดูไหม
มันเสียงดัง
<laughs> เสียงดังแม่
อุ้มมา
เป็นไร
แม่อุ้มจะถ่ายรูปกับลูก
เนี่ยอยู่นี่แหละเราไม่เข้าไปอยู่นี่แหละ อ๋อแม่จะถ่ายรูป
ทุกท่านอาจจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับถ้าโคมยังเก็บควันได้ไม่เต็มนะครับ ก็จะตกลงมาแบบที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ดังนั้นเราจะทำให้ครั้งที่3นะครับครั้งสุดท้ายนี้โคมของเรานะครับขึ้นลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า
นิ่งๆนะ
พร้อมกันนะครับดังนั้นขอให้เตรียมรับฟังนะครับเสียงสัญญาณจากพิธีกรสักครู่หนึ่งครับ และสำหรับท่านใดที่มีโคมในตอนนี้นะครับ สามารถที่จะ ปล่อยได้นะครับซึ่งตอนนี้
大家看到我们天上有掉下来的天灯，这些天灯都是
พอดีเนาะ มันต้องไปเก็บไก่นะ อาไปกิ๊กหันหน้ามาใหม่
充气没有饱满，一定要等到底部发黑，让它紧紧紧紧，非常非常紧，然后我们再放飞，它就能飞得高高的。像现在掉下来的灯笼呢，是因为它的充气燃烧不完全，所以现在请所有人，我们倒数把手里面的天灯放飞了，然后我们再进行最后一次的点燃。
หันหน้ามา
ตัวไหมตัวไหม
Very nice, very nice, very beautiful.
非常漂亮。
อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ เรามาดูอะไรนะพี่บิว น้องมาดูอะไรนะโคมอะไรนะ โคมลอย โคมลอยใช่ไหมโคมลอยอยู่ข้างหลังเห็นไหม
โอ้
โอ้เยอะแยะเลยเห็นไหมข้างหลังนะ เดี๋ยวเขาจะปล่อยอีกรอบแล้วนะเห็นไหม โอ้เต็มท้องฟ้าเลยนะพี่บิวพี่บิวชอบไหมคะ
ใหญ่
น้องชอบไหมลูก
พี่จะไม่ใหญ่
พี่ทำอะไร
น้องชอบไหมคะ โอเคปะเดี๋ยวเราจะไปแล้วเนาะ
นี่น่ะ
เดี๋ยวรถจะหนักเนาะ
ไอ้เนี่ย
เนี่ยพี่ กลับแล้ว
โอเคนะ พี่บิว bye bye กล้องหน่อย
บ๊ายบายกล้องหน่อย
bye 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 กล้องหน่อยค่ะ
บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ
bye bye กล้องหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
น้องบิวตี้มาที่ไหนกับแม่เนี่ยลูก
มาที่ไหนคะ
มาที่ไหนคะ
ตัวนู้น มีหมาไหม
สวนนงนุชเหรอคะตรงเนี้ยอ๋อตรงนี้คือสวนระวังรถข้างหน้าพ่อรถด้วย
นี่ลูก สวนนงนุชเห็นไหม
มันแตก
อ้าว
ไม่ใหญ่
อ้าวแม่มา เห็นไหมเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันตรงไหนนะแม่
ลอยกระทงลอยกระทงท่าอะไรเนี่ย
ตรงไหนนะ โอ้มีโคมโอ้ยแม่มีโคมขึ้นข้างหลังด้วยนะเห็นไหม โอ้ ที่สวนนงนุชหน้าสวนนงนุชใช่ไหมลูก ที่น้องมาวิ่งตลอดใช่ไหม เดี๋ยว stop ก่อนนะ
小心啊，
อ้าวเห็นไหม
走这边，两边都一样，
不是这边容易滑下去一下，
都得扶着点儿。
มันไม่เสียงดัง
这一下
เอาน้องเอามือปิดหูไปเลยลูกไม่เป็นไร
咱摆这儿，
เออ
摆上先。
就这一个地儿啊，不是，就这一个地儿能放。
它只能这下去。
เห็นไหมแม่กิ๊กอยู่นู่นน้องเห็นไหมน้องเห็นแม่กิ๊กไหม
下不下呀？这
等会儿我先来，
ไหน
不是你扶着点儿，
你先来吧，你先来吧。
你看这好了没？
พี่บิวหันหน้ามาดูกล้องหน่อยนี่น้องโบกมือให้กล้องหน่อยบ๊ายบาย น้องมาที่ไหนเออน้องเอาไฟมาเล่นเหมือนพี่นี่มา นี่ไหนเอามาก่อน
ว้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลุงดู
มันไม่มีเสียงจับไหม
<laughs>
จับมือแม่ ทำไมอ่ะ
กลัว
ฮะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยปีที่แล้วน้องยังเล่นกับแม่อยู่เลย ปีที่แล้วน้องก็ดูเล่นกับแม่
พี่กิ๊กลบ เล่นไปเลยนอนไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหรอลูก
กลัวไหม เป็นไงลูก
กว้างแบบมาอะไร
ลูกค้าคึกคักมากเลยค่ะ โอ้โอ้โอ้น้องจะจ่ายเองน้องจะจ่ายเอง จ่ายเองใช่ไหม ได้ไหม
อุ้มดีๆอุ้มดีๆ
ไปเอาไปปล่อยที่บ้านปะ ปล่อย เห็นไหม
ไป ที่พ่อโดนน้ำฝน
เอาจับให้พ่อเหรอคะ อยากลองจับไหมอ่ะนี่จับนิ้วพ่อนี่ลูกจับนิ้ว พ่อเออเห็นไหม
เห็นไหม
มันไม่อันนี้มันไม่เป็นไรค่ะลูก ถ้าเราไม่เอามือไปโดนไฟมันไม่เป็นไรมันจะมีเดี๋ยวพ่อให้ดูนะที่พ่อจับเนี่ยมันคือ นี่ ที่พ่อจับมันเป็น
ไอ้มันจะหมุนตามอ้ายไปเองหรืออย่างไร เราก็ต้องตามอ้ายนะคะ
อืม
พระจันทร์สวยมาก
อันน่ะลูกหันไข่กับเปียงหมดอ่ะอย่างนั้นน่ะ
มัน
คอย
มีใบ
อย่าทำพี่
ไหม้
ไฟไหม้พี่มันกลัวอยู่อย่าเพิ่ง คุณครูสอนวันเดียวเนี่ยบ้างเลยล่ะ คุณครูสอนกันลูก ป้าสอนกันลูก มันจะไฟอย่าเพิ่ง
ว้าวมันบังอันนี้หน่อยพี่โอ อะไรอย่างนะพระจันทร์ ขยับหน่อย
ลมไปทางตะวันออก เห็นไหมอ่ะอธิษฐานทุกคนจับเลยมาพี่เวียมาจับ
พี่วิวจับข้างหน้านี้
พี่มาจับ
จับได้ลูก
จับได้มาเลย
อยู่ห่างๆมาอย่า
จับได้อ่ะจับได้
นิดเดียวนิดเดียว
เห็นไหมอธิษฐานลูกอธิษฐานสาธุเลยลูกไหว้มือสาธุ
สาธุยกมือไหว้ด้วย
สาธุ
สาธุ
เป็นเด็กดีนะคะห้ามดื้อห้ามซน
เมื่อกี้ ปล่อยเลยเนอะหนึ่งไป
อันบดี ก็ลอยไปกับ
สอง
โคมนี่เนาะ
สามไป
อันให้โซนๆนะเนาะก็ไปกับโคมนี่เนาะอย่าแต่เด็กเรียบร้อยใช่ไหม
เพิ่นดีขนาดเมื่อกี้กันละ
อย่าแต่เด็กเรียบร้อย
แกนมันใหญ่ น้องดูจนมันหายไปเลยเนอะลูกเนอะ ไหน
ตรงไหน
แล้วโคมเรามีไหนลองดูสิโคมเรามีไหน อ๋อตรงนู้นใช่ไหม แล้วพระจันทร์มีไหนลูก
ไอ้หาย เลย
ไหนลองดูซิชี้ดิโคมเรามีไหน อันนู้นใช่ไหม
พี่บีมฝนมันลงอ่ะ
ฮะสวยไหมลูก
เดี๋ยววันพุธไปเริ่มต้นใหม่
โอ้หันพระจันทร์ชัดมากเลยแม่ในกล้องก็
อุ้ย
เดี๋ยวถึงเก้าอ่ะ
เห็นชัดมากเลย
จะเอารถที่เดินดื้อ
เออ ได้สิ นั่นฮะ เห็นไหม จับได้นะเล่นไหม
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะเดี๋ยวคนจะโง่ มันเหมือนไป
พี่บิว
เดี๋ยวต้องถือช่วยกัน
พี่บิวเนี่ยมันเก่งขนาดเลยมันขึ้นอยู่สูงขึ้นสูงขึ้นอยู่ซื่อหัวเฮาพอดีเลยเนาะ
ตรงเลยอ่ะเออ
ดูแล
เดี๋ยวกำมือแม่ไว้เออ
แล้วจุดต้องจุดแล้วก่อนแล้วก็ให้เปิ้ลกำ
มันเจ็บ
ไม่เป็นไรน้องอยู่หลังๆแม่ก็ได้น้องมันต้องกำก็ได้ลูกอยู่หลังแม่เออ
อยู่ด้านข้างสอนด้านข้าง โอ้ ห้ามกับขนาด
อ่ะพี่บิวอยู่หลังแม่ดูเนอร์
นี่
เห็นไหม
พระปะปุ
เห็นไหม
ปะปุปุปะ
อยู่ข้างหลังนู่น
เลย
แล้วน้องหายไปไหนเนี่ย
พี่ตี้ไม่โดนเลย <laughs> เอออยู่ตรงนั้นก็ได้เห็นไหม ถ้าโคมลอยมันตกลงมาแล้วก็ตกปิ๊กมาที่เฮาพอดี <laughs> จะดวงกันนะเนาะ
ใหญ่
อ๋อรถมา
อ้าวขยับหน่อย
เดินมาด้านข้าง
เห็นไหม ต้องเปิดกล่าวไหมพี่กิ๊กมันอยู่ใกล้กับพอละ